เรียบร้อยนะครับ บั้งไฟโบกรุ่น5กิโลนะครับ ครับผม มาถึง EP ที่5แล้วนะครับ มื้ออื่นก็จะเป็นมื้อจุดแล้วนะครับ สำหรับบั้งไฟโบกขนาดรุ่น5โลนะครับ รวมสั่งรวมแล้วนะครับ 5โลครึ่งนะครับ 5.5 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น EP 5นะครับ ก่อนสิเข้าบั้งนะครับ ก่อนสิเข้าโบกนะครับ ก็จะมาติดผ้าเทปนะครับ จริงๆผ้าเทปเนี่ยติดสีใดก็ได้นะครับ แต่ผมจะติดลายธงชาตินะครับ น้ำเงินขาวแดงนะครับ เนี่ย เรามาติดกันนะครับ ใน EP 4นะครับ ที่ต่อไปเราจะใส่โบกแล้วนะครับ ก็สิเข้าหางให้แล้วมื้อนี้เลยนะครับ เพราะมื้ออื่นจะบ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว มากานะครับ กางตรง เดี๋ยว อันติดก่อนรอบนึง มันบังไงพี่น้องเอ้ย ยาก โอ้ย ลองติดก่อน เดี๋ยวเราจะติดสีน้ำเงินไปก่อนนะครับ เอาที่ข้อก่อน เดี๋ยวมันจะโดนบด นะ หลังจากที่เราได้สีน้ำเงินนะครับ เราก็จะติดจั่งซี้ละครับ ใส่เรื่อยพี่น้อง แล้วก็มาติดสีขาว สีแดงนะครับ ให้จบนะครับ นี่ได้ครับ ใช่แล้วบ่
ครับ
เขาก็ พันสีไปเรื่อยนะครับ หลังจากที่เขาพันได้สองสีก็ตบท้ายสีแดงพี่น้อง จนเอาความสวยงามนะครับ แล้วก็จะซอยเรื่องเล่าสอดเล่าทะลุได้นิดนึงนะครับ ถ้าว่าทะลุนี้มันจะทะลุก็ ทะลุตั้งแต่ ในบังแล้วนะครับ ถ้าว่าตัวนี้ก็ซอยได้ซ้ำหนึ่งนะครับ แต่ว่าเพื่อความเขาโบกง่าย บ่เฮ็ดให้ยางขาดนะครับ ซอยได้นะครับ แล้วนะครับนั่นก็สีแดงนะครับ สีแดงแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้จะเป็นความจริงแล้ว บ้านก็เตะไปซื้อนี่ เหงื่อแตกเลย โอ้ย เอาขึ้นเหงื่อออกเลย มัดข้อดี เนี่ย เอ้ยจำปเทศมัด อ๋อ ได้การพี่น้อง แล้วนะครับ เฮ้ยเอาถึงกระแตกเลย ไม่บวกหายกิโลนะครับไอ้ มืออื่น เรียบร้อยนะครับ บั้งไฟโบกรุ่นหากิโลนะครับ เราประกอบกันนะครับมืออื่น เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเขาจะมา เทสโบกนะครับ เทสโบกแล้วขอหาง แล้วก็ไปจุดแล้วนะครับ อีโบกีพี่จะสิได้เบิ่งขั้นตอนการจุดแล้วพี่น้องสิขึ้นหรือบ่ขึ้นไปลุ้นไปนำกันนะครับกับช่างทักกี้กันทรารมย์นะครับบั้งไฟโบกรุ่น5กิโลไปน้องมึง EP ต่อไป